3 เคล็ดลับการดูแลมอเตอร์ไซค์ในช่วงหน้าฝน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนกันอย่างเต็มตัวนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้รถบนท้องถนนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่กันด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ3เคล็ดลับการดูแลมอเตอร์ไซค์ช่วงหน้าฝน มาให้ลองนำไปใช้กันค่ะ 1. ล้างและเช็ดทำความสะอาดเสมอ
หลังจากที่เรานำรถออกไปใช้ในช่วงฝนตก กลับมาแล้วก็ควรเช็ดทำความสะอาดเพื่อป้องกันการเกิดคราบสนิมในชิ้นส่วนที่เป็นโลหะต่างๆ
2. ล้างทำความสะอาดโซ่
ถ้าปล่อยให้โซ่สกปรกเกินไปก็จะก่อให้เกิดโซ่ไม่มีความหล่อลื่น มีสนิม หรือมีอาการฝืด ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลงตามไปด้วย เราจึงขอแนะนำผลิตภัณฑ์หล่อลื่นโซ่สเตอร์ yamalube ข้อดีของผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถซึมลงในที่แคบได้ดี เช่น สลักหรือบูท ป้องกันการยืดตัวหรือการสึกหรอของโซ่ สามารถใช้งานได้ทั้งโซ่ธรรมดาและโซ่ที่มียางโอริงประกอบ
และ 3. หมั่นตรวจสอบยางและระบบเบรกอย่างเป็นประจำ
เราต้องหมั่นตรวจสอบความสมบูรณ์ของตัวยางอยู่เสมอ ว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ ดอกยางสึกหรือเนื้อยางแข็งมากเกินไปหรือเปล่า และสำหรับยางของท่านใดที่เริ่มมีสภาพแย่แล้ว เราก็มียางคุณภาพดีพร้อมให้บริการเปลี่ยนด้วยนะคะ ต่อมาคือระบบเบรก เจ้าของรถต้องหมั่นตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมเสมอ สำหรับผู้ที่ใช้รถระบบเบรก ABS เราขอแนะนำน้ำมัน.4 เป็นสารหล่อลื่นส่วนต่างๆ ระบบเบรกที่มีความหนืดที่เหมาะสมกับรถจักรยานยนต์ที่ระบบเบรก ABS ไม่เป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนในระบบเบรกด้วยค่ะ ต่อมาคือผ้าเบรกค่ะ ตรวจสอบผ้าเบรกว่ายังหนาและเพียงพอต่อการใช้งาน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลถึงความปลอดภัยของผู้ขับขี่ค่ะ และทางศูนย์บริการของเราก็มีผ้าเบรกคุณภาพดีไว้สำหรับเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ 3 เคล็ดลับดูแลมอเตอร์ไซค์ช่วงหน้าฝน ที่เรานำมามอบเป็นความรู้ให้กับทุกๆท่าน สำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามสงสัยหรืออยากแนะนำข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะอะไหล่แท้มั่นใจฉับไวต้องที่ Techaumporn Yamaha Square เท่านั้น สวัสดีค่ะ